เรามาดูดีกว่าครับว่าโฟล์ค TOUAREG นะครับ เหยียบแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ รอบสูงๆนี่มาเลยนะครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name อยู่ในรถ SUV ที่น่าสนใจมากนะครับ เป็น SUV แบรนด์ยุโรปนะครับ ก็คือ Volkswagen นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน VOLKSWAGEN TOUAREG นะครับ ตัวนี้เป็นรถ SUV ตัวท็อปสุดนะครับของค่าย Volkswagen ซึ่ง TOUAREG เนี่ยจะมีมาตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2010 นะครับ ในตัว generation แรกในตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมี gen แรกเนาะ ซึ่งคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมว่าคนไทยเห็นรถฝาแฝดของเขาก็คือ Porsche Cayenne ตัว gen แรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Volkswagen เนี่ยจริงๆเป็นบริษัทแม่นะครับของทาง Porsche Cayenne ของทาง Porsche นะครับ Audi แล้วก็หลายๆแบรนด์เนาะ ดังนั้นเราเลยเห็นรถฝาแฝดเขานะครับในตัว Porsche Cayenne ตัว gen แรกเนี่ย ซึ่งจริงๆใช้แชสซีตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เครื่องจริงๆ เครื่องใช้คล้ายๆกันเลย ถ้า Cayenne มีรถ SUV แบบไหนโฟล์คมีหมดเลยนะครับ ทั้งเครื่องตัวนี้นะครับตัว TOUAREG เนี้ยจริงๆต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจอเนกประสงค์มากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องเบนซิน 3,500 ซีซีให้แรงม้า 200 กว่าแรงม้านะครับ เป็นระบบขับ 4 นะครับ ซึ่งสามารถปรับตัวระบบขับเคลื่อน High กับ Low ได้จากตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เป็น diff lock ด้วยสำหรับขาลุยเอาไว้ใช้ผ่านพวกอุปสรรคต่างๆนะครับ ซึ่งที่มันน่าสนใจอย่างนี้ครับ รถคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ดูแลง่าย ระบบไฟฟ้าไม่เยอะ อย่างที่2คือใหญ่มากครับ ผมบอกเลยว่าระบบ ช่วงล่างเขาดีมากนะครับ ดูจากถ้าทุกคนลองส่องเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ จะเห็นจากพวกบูทนะครับ พวกช่วงล่างเขาใหญ่มาก ดังนั้นมันเลยทำให้รถคันนี้นะครับ ขับแบบนิ่มนวลมาก แล้วออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่2คือจริงๆอ่ะให้ความหรูหราเทียบเท่า Porsche Cayenne เลยนะครับ Cayenne ตัวแรกเนี่ยใช้แชสซีคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ ไซส์ใกล้เคียงกันเลย ต่างกันแค่แบรนด์และออปชันนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วคันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มาดูสเปคของ VOLKSWAGEN TOUAREG รถ SUV ของค่าย Volkswagen เป็นเจเนอเรชันแรกมีตั้งแต่ปี 02 ถึง 2010 ถ้าคนที่เขารู้เรื่องรถจะรู้เลยว่า Volkswagen เนี่ยจริงๆ เป็นบริษัทแม่ของทั้ง Audi Porsche แล้วก็ Lamborghini เขาเรียกว่าแฝดคนละฝาของทาง Porsche Cayenne ถ้าเห็นเนี่ยมองข้างๆเนี่ย feeling ของ body รถจะเหมือน Cayenne เลย สิ่งที่ผมบอกคือราคาเนี่ยจับต้องได้กว่า Porsche เยอะนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์เนี่ยผมแนะนำ ตัวนี้เลย เมืองนอกนะครับเขารีวิวเป็นรถขาลุยแบบเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน 3.2 ลิตร เป็นเครื่อง V6 ให้แรงม้ามัน 200 กว่าแรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด จริงๆ มีตัว V8 อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัว Audi Q7 ตัวนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นุ่มนวลจริงๆนะครับ นุ่มจริงๆ ไม่อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆ มาดูนะครับ วันนี้ราคาจับต้องได้มากด้วย ตัว body นะครับ ถือว่าใหญ่มากและสูงมากนะครับ จริงๆตัว body เนี่ยเขาใช้ฐานโครงสร้างเดียวกับ Porsche Cayenne อยู่แล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันบึกบึนกว่า Cayenne ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์หมดแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์ 2 ดวงนะครับ พร้อมโลโก้ Volkswagen อย่างใหญ่นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 นะครับ 3.2 ลิตร เครื่องเดินปกติเลยนะครับ เสียงปกติเลย อันนี้เป็นเครื่องเดียวกับ Porsche นะครับ จะเห็นเลยว่าโครงสร้างนะครับ จริงๆจะเหมือนกับ Cayenne มากเลย รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ มาดูข้างหลังของ Touareg นะครับ ถ้าดูข้างหลังจะรู้ว่ารถใหญ่มากนะครับ จริงๆ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปออกทริปมากเลย เปิดประตูข้างหลังเนาะ เราปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วนี่ก็เปิดตรงนี้ได้เลย ข้างหลังนะครับ คันนี้ถือว่า ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ เบาะหนังทุกอย่างสะอาดนะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อน อันนี้คือยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ ช่วยเหลือต่างๆ ก็ยังอยู่นะครับ นะ พรมเขามีไว้กันเลอะนะฮะ นะครับ อุปกรณ์ safety ตรงนี้ก็มีนะครับ จริงๆ เท่าที่ผมดูนะครับใน segment เนี่ย คันนี้เป็นรถขาลุยที่ผมว่า option เยอะสุดแล้วเนาะ ตัวนี้จะมีปลั๊ก 12 โวลต์ให้ใช้ 2 อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ safety ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ สามารถพับเบาะลงไปข้างล่างได้ด้วยนะครับ สวยกำมะหยี่ยังสวยอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่านะฮะ ครับสตาร์ทรถนะครับนี่กุญแจนะปลดล็อกอยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ ถ้าเป็น SUV Premium นะครับ Segment ของเขาจะเทียบกับ X5 หรือ Lexus นะครับ RX 250 นะครับ RX 270 หรือ 350 นะครับขอโทษที ดูนะครับสิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือดูที่ปิดข้างล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางนะครับ ขอบยางเนี้ยจะปิดถึงข้างล่างเลยนะครับทำให้หนึ่งอย่างก็คือ การเก็บเสียงนะครับแล้วดูคิ้วยางนะครับคิ้วยางตัวนี้ก็จะมีคิ้วยาง2ชั้นนะครับ คิ้วยางชั้นในคิ้วยางชั้นนอกนะครับทำให้รถเนี่ยค่อนข้างเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับดูแล้วจะมีคิ้ว2คิ้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะ ตารถนะครับกุญแจอยู่นี้นะครับจิ้มเข้าไปเลย ปิดเสียงก่อนนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อนมาก โอเค นะครับพอดีไฟ เขาเตือนเปลี่ยนไฟเบรกข้างหลังนะครับ อย่างแรกนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย4ก้านนะสภาพโดยรวมถือว่ายังดีอยู่เลยนะครับ นะมุมนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับ Cancel on off มุมนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ เมนูต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น MFI นะครับ อันนี้เป็น status ของรถต่างๆนะครับ อันนี้จะมีแค่ไฟเปลี่ยนไฟเบรกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะฮะ เช็ค status ของรถว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเควิทยุ Setup นะครับ Convenient Setup Setup อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับไฟ Daylight Floodlight นะครับ Speed Warning นะครับ Time มี Comfort ดูมีเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ นะประตูนะครับ นะ Opening นะครับ มีเตือน ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับกระจก นะครับ แบบซินทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเปิดปิดไฟนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงกลางนะครับจริงตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์นะฮะ จะเห็นไฟเขียวนะฮะตรงนี้คือไฟเราขับปกติแต่ถ้ามีรถขวางตรงนี้จะมีเป็นเซ็นเซอร์ไฟสีแดงนะครับ เป็น park sensor นะครับตรงนี้ ล้ำมากนะฮะในยุคนั้น นะครับ นี่เป็นที่เก็บของนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับแอร์นะฮะ ตัวนี้เป็นจอวิทยุนะครับ แล้วแต่นะครับ จริงๆ ตอนนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ แต่ปุ่มนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า Audi ทุกรุ่นในปี 2000 ต้นๆนะมันไปหมดแล้วจริงๆนะครับ ผมเคยใช้ทั้ง Audi A4 ตัวนี้จริงๆ ปุ่มสามารถหาปรับเปลี่ยนได้นะครับ หรือจริงๆ ผมแนะนำว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นจอ 2 ดินได้เลยนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้จริงๆ มีเบาะอุ่นซ้ายขวา อันนี้เป็น park sensor นะครับ ไฟฉุกเฉิน อันนี้เป็นแอร์นะครับ อันนี้เป็นเปิด AC Com Air นะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้คือบนกลางล่างนะครับ อันนี้คือ ความแรงของพัดลมนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิ ตัวนี้เป็นเกียร์ V6 เห็นนะฮะ เกียร์จะหัวเกียร์จะเขียนว่าเครื่อง V6 นะครับ เพราะตัวนี้จะมีเครื่อง V6 กับ V8 นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างหลังมี สวิตช์มี ปลั๊กเสียบตรงนี้เยอะมากนะครับ ข้างหลังสุดนี้มี 2 นี่ 1 นะครับ ตรงนี้มีอีก1นะฮะ คือต้องบอกก่อนว่า สำหรับขาลุยที่จะต้องได้ใช้ ออกต่างจังหวัดนี้ผมว่าคุ้มมากนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์พับกระจกนะครับ ตัวนี้จริงๆก็ไว้สตาร์ทได้ด้วยนะครับ เปิดปิดสตาร์ทเครื่องตรงนี้ก็ได้ push start ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็น High กับ Low นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ diff lock นะครับ diff lock เป็นตัวกลางหรือข้างหลังนะครับ ที่การใช้ก็ กดตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วหมุนนะฮะ กดลงทีนึงนะครับ ตัวนี้เสื่อมแล้ว นะครับ นะ อันนี้แล้วแต่ ขาลุยนะครับ เอาไว้ใช้ได้เลย ตัวนี้ปิด traction control กับ ESC นะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็สามารถเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้ แก้วน้ำนะครับ เบาะผมชอบคันนี้ที่สุดผมชอบเบาะนะครับ เบาะนั่งสบายมากนะครับ ผมรู้สึกว่าเบาะ support ดี อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟสำหรับ ไฟอ่านแผนที่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าว่าที่นั่งข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าข้างหลังนะครับ สิ่งที่ผมเห็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมชอบจริงๆ คือกระจกคิ้ว2ชั้นนะครับ เข้ามานั่งข้างในนะครับ โอ้โห ขาเรือเยอะสุดเลยครับ จริงๆ เป็นรถที่ ผมว่านั่งแล้วสบายกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ X3 ผมว่าสบายกว่า X3 เยอะนะ มีแอร์ข้างหลังนะครับ แอร์ส่วนตัวด้วย นะครับ ตัวนี้ล็อกกับปลดล็อกเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ม่านไฟฟ้า ม่านไม่ไฟฟ้าครับ มือไฟฟ้า ม่านนะครับ ไฟนะครับ อาจจะมีที่เกี่ยว เปิดไฟของเรานะครับ โอเค สภาพโดยรวมถือว่าดีนะ ผมว่านั่งสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่
ครับ ได้เห็นสภาพและสเปคนะครับของ VOLKSWAGEN TOUAREG นะครับ เป็นรถ SUV ขาซิ่งขาลุยนะครับ ที่สำคัญผมชอบอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ลุยนะครับ เป็นรถที่ ผมว่านิ่มนวลมากนะครับ จริงๆช่วงล่างเขาดีมากนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะจริงๆเป็นแบรนด์คู่แฝดนะครับ หรือเอาจริงๆเป็นพี่น้องกับตัวทาง Porsche Cayenne Volkswagen เนี่ยใช้โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ใช้ แชสซีเดียวกันนะครับ หลายๆ ส่วนใช้เป็นตัวเขาเรียกนะ part เดียวกันนะครับ ดังนั้น feeling จะคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะขาลุยใช้ได้ขาเที่ยวใช้ได้นะครับ มือหนึ่งราคา 4 ล้านนะครับ วันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทนะครับ ตัวรถตัวนี้เป็นรุ่นรถนะครับ มันออกมารุ่นรถมันเป็นรุ่นประมาณ 0405 นะครับ จดปี 2008 นะครับ วันนี้ราคาลงไปเยอะนะครับ เทียบอย่างนี้ดีกว่า คุณจะเอารถเข้าป่านะครับ ปีประมาณ 2005 ถึง 2008 เนี่ย ผมเทียบอย่างนี้ คุณได้โตโยต้านะครับ 3 ถึง 4 แสนถึง 5 แสนจริงผมไม่เถียง แต่ผมบอกเลยว่ามาลองขับ Touareg ดูแล้ว คุณจะรู้เลยว่า 5 แสนกว่าเพิ่มนิดหน่อยคุ้มกว่าเยอะครับ แล้วก็การดูแลรักษาไม่ยากนะครับ ตอนนี้ผมก็เห็นมีในกลุ่มนะครับ ที่เขาใช้เนี่ย ก็ มีการเอา อะไหล่เข้ามาขายกันแล้วไม่ยากเลยนะครับ หรือใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือรถแปลกอยู่อยากขายอยาก turn รับซื้อหมดนะครับ รถแปลกๆรับซื้อราคาแรงสุดๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ใครสนใจนะครับ จะซื้อจะขายจะ turn โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ หรือ 081-908-2026 หรือ add ไลน์ @knowname ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ ใครดูจบเนี่ยฝากช่วย คอมเมนต์นิดนึงว่า ถ้าเทียบกับ Touareg ตัวนี้นะครับ ตัว Generation 1 นะ งบประมาณประมาณ 5-6 แสนกว่านะครับ เทียบกับ Porsche Cayenne งบประมาณประมาณ 9 แสนกว่าถึง 1 ล้านนะครับ ในปีเดียวกัน เป็นคุณคุณเลือกอะไรนะครับ ใครเลือก โฟล์ค Touareg กด 1 ใครเลือก Porsche Cayenne กด 2 นะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ